ตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้ จะอวดทุเรียน นะครับ อายุหนึ่งปีกับอีก เจ็ดเดือนนะ สวยงามจริงครับต้นที่ว่า ซื้อกิ่งพันธุ์มาจาก บูรพาพันไม้นะครับ ซึ่งทางบูรพาพันไม้บอกว่า เป็นหนามดำ ส่วน เอฟ ซี หลายๆท่านบอกว่าไม่ใช่นะครับ ใช่ไม่ใช่ก็ดูตอนนี้นะครับ งามดีจริงๆครับไม่ถึงสองปี นะครับ เข้าเมตรที่สามแล้วนะครับ นะฮะ จะครบสองปีประมาณเดือน ตุลาเนี่ยครับ ครบสองปี ชอบจริงครับทรงสวยมาก หนามดำ หนามดำบูรพาพันไม้ กลายเป็นหนามดำ หนามดำบ้านเนินนะครับ หนามดำบ้านเนิน โตเร็วจริงครับต้นนี้ โรคแมลงก็ไม่ค่อยรบกวนด้วยนะครับ นะ โรคแมลงไม่ค่อยรบกวน แมลงก็มีบ้างครับ มีบ้าง ให้แมลงปีกแข็งตัวดำๆครับ ดำๆกลมๆอ่ะ ร้ายนักนะครับ จะกินแล้วก็ห่อตัวอยู่ที่ใบเนี่ย หนามดำ ตามบอดพันธุ์ที่ซื้อมานะครับก็บอกหนามดำแล้วก็ว่าหนามดำครับ เพราะเราไม่ใช่กูรูทุเรียนนะครับ แต่ปลูกได้งามก็ ดีใจแล้วครับ นะ ส่วนนี้จะครบสองปีอีกสองเดือนนะครับ สองเดือนสามเดือนเพราะว่า ปลูกวันแม่วันแม่เดือนสิงหาครับครบสองปีเดือนสิงหาที่จะถึงนี่ครับ สำหรับต้นนี้นะครับ กิ่งกระโดง ซื้อกิ่งพันธุ์มาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับกิ่งกระโดงเล็ก หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นนี้ ตัดรากขดนะครับ มีรากขดยาวตัดรากขดแล้วก็ก็โทรม โทรมปุ๊บก็ทำการตัดยอดนะครับ ตัดยอดก็งามนะครับงามดี ตัดยอดเสร็จก็งาม ปรากฏว่าตัดยอดไปก็จะมียอดที่ ไม่สมบูรณ์กับสมบูรณ์นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ายอดมันเล็กนะครับ กิ่งที่จะทำหน้าที่เป็นประธานนี่จะเล็กหรือจะใหญ่นะครับ ปรากฏว่าเป็นกิ่งเล็กเราก็เลยตัดทิ้งอีกหนึ่งครั้ง เหลือกิ่งใหญ่ไว้นะครับเพื่อทำหน้าที่เป็น ยอดประธาน สวยงามแล้วครับผม นะครับ ครบสองปีเดือนสิงหานี้ครับ ใบดูดีฮะ ช้าแต่ชัวร์ครับช้าแต่ชัวร์ ส่วนที่เห็นโน่น ที่เห็นโน่นก็คือ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็คือพวงมณีครับสามปีนะครับ ฝั่งขวามือก็คือหมอนทอง ครบสามปีเดือนตุลาครับ ครบสามปีเดือนตุลาแต่นี่สามปี สวยงาม แตกยอดดีครับตอนนี้เริ่มมีแมลง ปีกแข็งตัวดำๆครับรบกวน นี่หมอนทองเหมือนกันครับ หมอนทองปลูกวันแม่ครับครบสองปี สิงหานี้ครับ อันนี้กิ่งกระโดงร้อยสิบบาทเหมือนกันครับ ต้นนี้ ไม่ได้ตัดรากขดนะครับไม่มีรากขดแล้วก็ไม่ได้ทำการตัดยอดกันดูครับ แล้วก็พุ่งครับกิ่งไม่ออกนะครับกิ่งข้างไม่ออก ไม่ไม่ไม่ขยายกิ่งนะครับ เดี๋ยวให้ครบสองปีผมจะทำการตัดยอดนะครับ ดูต้นนู้นยัง ทั้งตัดยอดทั้งตัดรากขด สภาพทรงสวยงามมากนะครับ ดูต้นนี้ ทรงชะลูดนะครับไม่สวย แต่ก็เริ่มดูดีขึ้นนะครับ ยอดอ่อนเริ่มมานะครับ ยอดประธานพุ่งสวยนะครับ ไปได้ครับ ชะนีน้อย ชะนีน้อย แต่ยอดดีแล้วครับสามปีครับต้นนี้ ล้มลุกคลุกคลานครับ จะตายแหล่ไม่ตายแหล่แต่ก็ยืนหยัดมาได้นะครับ ปลูกแบบ มันบ้านลูกทุ่งลูกทุ่งครับ ปุ๋ยอินทรีย์ครับขี้ไก่อัดเม็ดมั่ง ผสมมูลค้างคาวบ้าง ก็ รอดแล้วนะครับ โอเคครับผมพาชมกันนี่แหละครับ อยากจะอวด หนามดำนี่แหละครับ อยากจะอวดหนามดำ ยังไม่ถึงสองปีแต่งามเกินนะครับ โอเคครับคลิปนี้ ขอบคุณสวัสดีครับ